อ่ะสวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ มังกรทอง ศิษย์นายกทวีปตะพงครับ
โอ้เนื้อตัวเนี่ยมันบึบเลยมีแบบเหงื่อหรือน้ำน่ะ
เหงื่อครับ
เหงื่อเนาะ แต่ว่าซ้อมดีมาก
ดีครับ
ซ้อมมากี่วันละไฟนี้
20 กว่าวันแล้วครับ
20 กว่าวันก็อยู่นี่ตลอดป่ะไม่ได้ไปไหนเนาะ
อยู่นี่ตลอดครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ประมาณ 80% แล้วครับ
แล้วอีก20อ่ะ
อีก3 วันก็20
<laughs> จะต่อยแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้เป็นไงน้ำหนักมันเกินอยู่เยอะไหม
เกิน 3-4 โลครับ
ปล่อยกิโลครับ
62ครับ
62 โล
ครับ
ไฟนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่
127ครับ
127 ปอนด์ เจอกับ
เจอกับพรเสน่ห์ครับ
พรเสน่ห์ ส.พิวัตรเป็นไงช่วงเห็นเขาต่อยไหมฟอร์มหลังเห็นเขาปะ
เห็นครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เขาก็ต่อยกับเพชรมรกต
เป็นไงมีอะไรที่ทำให้เราหนักใจได้บ้าง
ก็มวยเข่าเหมือนกันครับ
ทรงเดียวกันเลยเหรอเป็นไงเจอทรงนี้
ครับ ก็ชอบครับต่อยง่ายดีครับ
ต่อยง่ายดีจริงๆเห็นพี่ก็เห็นเราต่อยฝีมือก็ได้นะเขาก็ได้เหรอ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อแล้วเตรียมอะไรไปสู้กับพรเสน่ห์ไฟนี้
ก็รอดูบนเวทีดีกว่าครับ
นี่มีอุบไปด้วย ฟอร์มหลังหน่อยเป็นไงบ้างครับฟอร์มหลังล่าสุดชกไว้เมื่อไหร่เนี่ย
ชก21 เมษายนครับ
ชนะปะ
ชนะครับ ชนะ
งาเทา
งาเทาครับ
แล้วก็ไม่ได้ต่อยอีกเลย
ครับก็หยุดไปเลย
เป็นไงบ้าง หยุดนานๆแบบนี้ มันจะมีผลไหมจะทำให้เราอืดไหม
ก็คิดว่าไม่น่าจะเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนซ้อมก็
ไม่ได้เท่าไหร่นะ เราซ้อมเราเตรียมตัวดี
ปกติ ครับ
ชนะงาเทาแล้วก่อนนั้นนะ
ก่อนหน้านั้นแพ้ครับ
แพ้ใคร
แพ้เพชรอัศวินครับ
แล้วก่อนนั้นอีกอะจำได้ไหม
แพ้ ก้องเกียรติครับ
อ๋อแล้วก็แต่ว่าล่าสุดก็กลับมาแจ้งเกิด
ครับ
น้ำหนักที่ถนัดที่สุดของเราเลยน้ำหนักเท่าไหร่
ก็126 127นี่แหละครับ
อ๋อแต่ว่า ก็ยังต่อยได้อีกนานเวทนี้ใช่ไหมครับที่ค่ายมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้บ้าง
ครับ ก็มีวิวแล้วก็พี่สอนขาวครับพี่แบ็กแมนครับ
อ๋อ สอนขาวตัวเบอร์เริ่มเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าไฟนี้เต็มที่เต็มถัง
ครับ
วัดได้เลยไหม
วัดได้เลยครับ
ไปเอาทองไปจำแล้วนะ
<laughs> ครับผม
เอาไหม ได้เลยไหม
ครับ
<laughs> แฟนคลับได้ยินแบบนี้นี่มั่นใจเลย
ครับ
ฝากติดตามหน่อยครับวันอาทิตย์ที่ถึงนี้
ครับผมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ฝากติดตามมังกรทองด้วยนะครับ
ทีเด็ด
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับสักนาทีนึง อันนี้มันซ้อมเบาหรืออะไร อ๋อทุกวันอาทิตย์จะเบา แต่ว่าค่ายอื่นเขาหยุดไปเลยนะ 10 วิ โอเคครับ